แต่ว่าอย่างอย่างเนี้ยเราไม่เคยเจอเจอแบบซึ่งหน้ามันมีแค่ ว่าเออท่านท่านนะ
ตอนที่ตำรวจจับมีรูปมีอะไรหมด
นั่นแหละ ใช่แต่แต่แต่ผมไม่ใช่ซึ่งหน้าไง
นะ
แต่ซึ่งหน้านี่ คนนี้เนี่ยน่าจะเป็นคนใต้ คนใต้คนใต้ผมเห็นนะได้ไม่ได้อ๋อ มี ที่จะเอาไง เออใช่ก็ต้องก็ต้องไปอำนาจหน้าที่ แต่ความความซึ่งหน้า
เนี่ยต้นไม้มันตายหมด
ใช่ครับโอ้เนาะ
คือคือเขาเผาอะมัน
คนเลย
คือคนเขาเขาซวยเอง คนก็ปล่อยไปตำรวจเขาบอกว่าผมเขา แต่เนี่ย
เออ
แม่ลองดมไหม นะ หืม เอ๊ะ
อืม
ฝั่งไหน อ๋อเจ้าภาพ
เนี่ยทีนี้ก็ไปตามกฎหมายอื่นเกี่ยวข้อง
ด้าวสองคนคนไทยหนึ่งคน
คนไทยหนึ่งคน
ใช่
ที่เขารับใช่ไหมครับว่าเป็นขยะอุตสาหกรรม
ใช่ที่รับ รถยี่ห้อนี้ได้ไหมเขารับเลยใช่แต่ผมพูดยี่ห้อไม่ได้
ครับไป
อ๋อใช่
โอเคได้ครับไปที่นั่นดีกว่า
หน้าสวนป่ะ
ไม่ไม่มีส่ง
ฮะ
ครับทำอยู่นี่ได้ปีแล้ว
โอ้โหใหญ่โตขนาดนี้พี่ ไม่มีใคร ผมถามนี่คุณออกจากบ้านมาเนี่ยคุณรู้ไหมว่าอะไรเขาจ้างไปทำที่จะผีผาง
เอ็นนี่คุยนอกรอบนะ คุยนอกไม่กล้าจะดีผามใช่
เขากลัวจะเป็นข่าว
เช่นกัน
เออไม่อนุญาตหรือไม่อนุญาตท่านต้องมีชุดปฏิบัติการ
นะนี่คุยเลยนะ เวลาทำโรงงานต้องเผายา
เขาเขา
นี่นะผู้การโรงงานนะบอกบอกเอาแล้ว
งานมันน้อย
แล้วก็ห้อยชิ้นงาน
งานมันน้อยทำอย่างนี้มันก็ไม่คุ้มเที่ยวไปเที่ยวมาอันนี้ก็สา
แล้วก็วิ่งเข้าตู้อันนี้ก็เกาะในเกาะในไลน์
คือคือ
สิ่งแวดล้อมภาคสิบสามกรมควบคุมมลพิษ
สิ่งแวดล้อมเนี่ย กรมควบคุมมลพิษเนี่ยทางเนี้ยเขาเขาเขา
ก็วันนี้เราจะออกหนังสือถึงกรมมลพิษนะของภาคสิบสามนะครับก็เสร็จแล้วก็ให้เขามาตรวจดินแล้วก็เถ้านะฮะขี้เถ้าที่ที่เผาแล้วก็น้ำในบริเวณนั้นแล้วก็ต้นไม้ยูคาที่ตายเนี่ยสาเหตุเกิดจากอะไรนะเราก็ต้องตัวนั้นมาพิสูจน์ทราบให้ได้ว่าว่าเขาเผาในระยะเวลา สองสาม ปีที่ผ่านมานะครับกี่ปีผมไม่แน่ใจนะตั้งแต่ผมเข้ามาเป็นนายกเขาก็เผาแล้วนะครับผมก็ตามจับมานานแล้วเสร็จแล้วเราก็เอามาพิสูจน์ทราบก็ส่งทางเจ้าที่ ตำรวจหรือส่งทาง อะไรแล้วแต่เพื่อให้ให้ ให้ดูว่ามันเป็นกากเป็นพิษเป็นนู่นเป็นนี่ไหมแล้วก็รวมทั้งของที่ตรวจยึดไว้เนี่ยก็ต้องมาดูแล้วก็เอาไปพิสูจน์ว่ามันเป็นกากอุตสาหกรรมไหม นะครับโดยสีต่างๆอะไรที่ที่เกิดขึ้นเนี่ยคือมันมลพิษหมดนะคำร้องเรียนที่เราได้รับร้องเรียนกับพี่น้องประชาชนเนี่ยควันที่เผาเนี่ยดำมากแล้วเสร็จแล้วควันเนี่ยมันเหมือนมันเหมือนจะออกเหนียวเหนียว ไปจับตามต้นไม้เนี่ยจะออกเหนียวเหนียวก็แสดงว่ายังไงก็มีพิษครับ
ต้นไม้ยังตายใช่ไหมท่าน
ต้นไม้ตายอ่ะตายก็รอบๆที่ผมชี้ให้ดูอ่ะตายหมดฮะ แล้วน้ำที่น้ำที่ถึงจะเป็นน้ำของเขาเองไม่ลงสู่แหล่งสาธารณะก็จริงแต่ว่ามันก็ซึมลงดินใช่ไหมมันก็ทำให้ให้ค่าน้ำใต้ดินเนี่ยก็จะมีปัญหาในอนาคตแน่นอน
เดี๋ยว <coughs> ก็จะต้องรอผลการตรวจพิสูจน์เรื่องของสารเคมีอีกทีหนึ่งว่าจะเข้าความผิดฐานใดอะไรยังไงบ้างนะครับ แล้วตรงนั้นก็จะเป็นส่วนของการดำเนินการในขั้นตอนตามกฎหมาย แต่เบื้องต้นก็ต้องก็ต้องรอในส่วนของ การยืนยันตัวสารพิษตัวที่เกิดขึ้นนะครับ ว่าจะเป็นความผิดฐานใดบ้างครับ
เบื้องต้นนี่ทางเจ้าของรถจะมาขอรถออกก่อนเนี่ยยังไม่ได้ใช่ไหม
อ๋อยังครับก็คงจะต้องรอการตรวจพิสูจน์ในเรื่องของสารเคมีในเรื่องของอะไรต่างๆก่อนครับว่าว่าจะเป็นความผิดแค่ไหนยังไงครับ
ส่วนกระบวนการสอบสวนเนี่ยท่านก็จะ สอบต่อเนื่องไปถึงผู้ให้เช่าที่แล้วก็คนที่จ้างเขามาเผาไหมครับท่าน
ก็ยังไงก็ต้องขยายผลไปส่งไปสู่ตรงนั้นครับ